สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ตลอดเที่ยวทั่วไทยอยู่ที่บ้านบางป่านะครับ ตำบลพิกุลทองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับวันนี้มาชมคอกวัวอีกคอกหนึ่งนะในสายประกวดเนาะ
ครับ
สายประกวดวัวสวยงาม
ครับ
นะครับคือที่บ้านของชื่ออะไรนะครับ
เด่นเนียมหอมครับ
เด่นนะครับเด่นเนียวหอม
ครับผม
อีกท่านคือ แบงค์อีกท่านคือ บอสสวัสดีทั้งสามท่านครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผม
ก็ต้องขอขอบคุณ
ครับผม
ที่กรุณาอนุญาตให้ทางช่องตลอดเที่ยวทั่วไทยมาทำการถ่ายทำวิดีโอเกี่ยวกับวัวสวยงามที่บ้านนะครับ
ครับผม
ในเบื้องต้นเนี่ยคงอยากจะคุยถึงเรื่องความเป็นมาทำไมถึงมาเกี่ยวข้องกับวัวสวยงาม อยากให้เล่าให้ท่านผู้ชมฟัง
อ๋อ
เป็นยังไงเป็นไงมายังไง
ก็ ชอบอะครับชอบตั้งแต่เด็กอะครับ
เหรอ
ครับ
ตั้งแต่เด็กนี่เล่นวัวสวยงามมาตลอดเลย
ตอนเด็กๆไม่วัวไม่เคยชอบนะครับตอนเด็กๆอะ
แล้วเป็นยังไง
พอ พวกเพื่อนๆยกให้ซื้อวัวลานครับตัวแรก
โยซื้อวัวลาน
วัวลาน
แล้วเป็นไง
พอได้พอได้เริ่มเล่นแล้วก็ชอบครับ ชอบวัวลาน
ชอบวัวลานก่อน
วัวลานก่อนครับ พอเล่นวัวลานเสร็จก็จากเริ่มวัวประกวดแล้วครับเริ่มชอบ
แล้ว ไปยังไงถึงว่าวัวลานรัวประกวดมัน บางอย่างมันบางครั้งมันคนละแนวไปเลยนะ
ใช่ครับ
มันยังไง
ไป เที่ยวดูงัวประกวดครับ
ไปดูวัวประกวดด้วย
ใช่ใช่ไปเที่ยวดูอะไรเงี้ยครับ
ก็เลยชอบ
ก็เลยชอบ
ชอบแล้วเป็นยังไงต่อแล้ว
ก็ชอบ ก็ไปเที่ยวดูตามบ้านพวกมั่งตามลานมั่งอะไรเงี้ยครับ
ไปดูวัวประกวดเนี่ยนะวัวสวยงามวัวอะไรพวกเนี้ย
ใช่ครับ ใช่ใช่เที่ยวดูอะไรเงี้ยครับ ก็ชอบครับก็เลย เคยซื้องัวเล็กมาครับ ซื้อมาแล้วขายไป
วัวเล็กสายประกวดเนี่ยใช่ไหม
ใส่ประกวดครับซื้อมา ก็ขายไปมั่งอะไรเงี้ยครับ
เดี๋ยวเราซื้อมาตอนนั้นเป็นซื้อวัวที่ไหนมา
ซื้อ แรกๆก็น่าจะซื้อของประเทศครับ
เออ เขาเป็นสายประกวดเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่ของประเทศ
อ๋อเขามีชื่อ
ประเทศโคกครับดำเนินนะครับ
ก็เขามีชื่อด้านประกวดไหม
มีครับ
มีชนะมีอะไรเหมือนกัน
ครับของเขาก็เด็ดอยู่ครับเมื่อก่อน
ซื้อมาตัวผู้ตัวเมียตัวแรกอะ
ตัวผู้ครับ
มาประกวดรุ่นจิ๋วอะตั้งใจประกวดแล้วเป็นไงประกวดร้านแรก
รุ่นจิ๋วครับ ก็ซื้อมา ซื้อมาราคาประมาณ20,000ได้พี่
อืม แล้วเรา
ก็ไปประกวดไม่ติดแหละครับ
เป็น ไม่ติด
<laughs> ไม่ติด
ใครๆไปร่วมก็ลองดูลองดู
ใช่ครับ ใช่ลองดูครับ
อ๋อแล้วตัวนั้นนั่น เป็นไงต่อไอ้ตัวแรกเนี่ย
ก็ไม่ติดผมก็เลย หาซื้อใหม่ครับ
ขายออกไป
ขายซื้อใหม่อีก
เออ
อันนี้ซื้อตัวเมีย
ซื้อตัวเมีย
ซื้อตัวเมียรุ่น
เออ
ครับประกวดรันแรกได้ที่สอง
ซื้อตัวเมียนี่มาประกวดเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่มาประกวดครับ
อ่า
ที่นครชุม
อืมว่าไง
นครชุมได้ที่สองครับ
นครชุม
ใช่
อันที่สองเป็นวัวรุ่นไหนตัวเมียรุ่นไหน
ได้ที่สอง
เมียสาว
ตัวเมีย
รุ่นใกล้เชิงหรือคุณ
ใช่ใช่
ใช่
อ๋อรุ่นใกล้เชิงใช่ไหม
สาวสาวใกล้เชิงครับ
สาวใกล้เชิงเนาะ ได้ที่สอง
ใช่
แล้วเป็นไงทำให้มีกำลังใจเลย
คราวนี้ก็เลยชอบเลย
<laughs> ชอบเลยแล้วลานทิ้งยางลานอ่ะ
หลานไม่ทิ้งครับหลาน
ไปก็คือไปคู่กันนั่นแหละ
ใช่ครับเล่นตลอดหลาน
อ๋อเล่นสองอย่างเลย
ใช่ครับ
อืมอืมอืม แล้ว วัวลานถามวัวลานก่อนวัวลานเนี่ย เรามีวัวลานไหมตอนนั้นตอนที่เล่น
มีครับส่วนใหญ่
วัวสายประกวดนะ
ช่วงก้อนเป็นงัวใหญ่ครับ
แต่ก่อนเป็นงัวสะพาย
เลิก วัวตะพายใช่ไหม
สมัยก่อนเล่นงัวสะพาย
อื ม
ก่อนผม ดังๆก็พวกไอ้สิ่ง
เลอ
ครับ
ได้ไปจากไหนวัวรุ่นแรก
ซื้อลูกเกิดเมืองกาญหมดเลยครับ
ๆเลอ
ผมไปซื้อ
ไปซื้อจากนู่นหมดเลย
ใช่ครับ
ซื้อตัวเล็กหรือตัวโต
ซื้อรุ่นๆครับซื้อประมาณนี้ครับแค่เอว
อ๋อประมาณ
แล้วก็มาปั้นเอา
ขวบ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 กว่า
ใช่ครับ
มาปั้นเอา
ใช่
แล้วปั้นที่คอกดังมีกี่ตัว
ก็
มีชื่อกี่ตัวพี่บอมี
สี่ห้าตัวได้ครับ
เลอ อืมแล้ว อยู่กับเราหรือว่าปล่อยออกไป
ขายหมดครับ
ขายหมดเลย <laughs> ขายมาซื้อวัว
ขาย
วัววัวขายแพงไหมเมื่อก่อน
ขายเมื่อก่อนก็ขายไปตัวละ60,000ครับ
อืม
สมัยก่อนนะครับ
อืมเป็นวัวอะไรวัวนอกวัวรองวั
หมูนอกครับ
วนอกใช่ไหม
ครับ
อืมก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ
อื
สมัยก่อนมันก็ได้อยู่
ม อืมได้อยู่กี่ปีที่แล้ว
ราคาได้อยู่
นานครับมันยุคนั้นงัวสะพายมันเริ่มจะหมดแล้วครับพี่
สิบ บัว
ได้
ใกล้ไปปลายเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่
ไป
ใช่
ครับปลายยุคงัวสะพายแล้วจะเริ่มมาเล่นคอ
ปลายบัวตะพายอ่ะอืม
อันนี้ก็เริ่มเล่นคอ
กันหมดแล้ว
อืมอืมอืม แล้ววัวทุกวันเนี้ยวัวลานมีไหมตอนนี้
มีงัวเล็กครับ
รุ่นเล็ก
เหลืองัวเล็กแล้วครับ
หรือรุ่นเล็ก
ครับ
อ๋อแล้ว
งัวใหญ่ขายหมด
ได้มาได้มาจากไหนวัวเล็กอ่ะ
งัวเล็กก็ซื้อลูกเมืองกาญอีกครับ
หรือเป็นซื้อลูกมังกร
ครับ
เจ้าไหนมังกรบอกได้ไหมเจ้าไหน
ได้ครับซื้อข้อหลวงฮู้ครับ
<laughs> คอกลุงฮู้
หลวงฮู้ครับหลวงฮู้บ่อพลอย
ลุงฮู้บ่อปอย
ใช่ครับ
อ๋อเออทางวัวทางบ่อปอยเขาก็ดังกันเนาะ
หลวงฮู้ ใช่ครับ
ดังดังหลายตัวกัน
ซื้อ ใช่
อื
ซื้อหลวงฮู้บ่อพลอย
ม อืมอืม มีซื้อมากี่ตัวตอนนี้ของ
ซื้อตอนนี้ซื้อของหลวงฮู้ตัวหนึ่งแล้วก็ของน้องที่อยู่อะไรนะเมืองกาญนี่ครับ
วู้ อืม
จำของคอกจำครับ
อืม มีกี่ตัวทั้งหมดที่อยู่ตอนนี้ที่อยู่ใกล้คอกเรา
ตอนนี้เหลือสองตัวครับ
สองตัว อืมลองวิ่งลองซ้อมเดียง
ซ้อมนะครับ
เราเป็นไงบ้างอะ
ก็
ได้การอยู่เหมือนกันนะได้การ
ได้การ
รอออกสนามอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับรอแข่งครับ
<laughs> รอแข่งอยู่ซ้อมกี่เที่ยว
ครับ ซ้อม
วิ่งได้กี่เที่ยวสนาม
100เที่ยวครับเดี๋ยวนี้ซ้อม
เหรอซ้อม100 เที่ยวเลยเหรอ วัวอายุเท่าไหร่วัว
ตอนนี้วัวเพิ่งจะ
ทอดฟัน
สองขวบ หรือมากกว่า
ยังไม่ผัดฟันเลยครับผม
ยังไม่ขาดฟันเลยครับ
ก็ประมาณ2 ขวบสามประมาณ3
ครับ
ขวบอ่ะ
ใช่เริ่มมีน้องครับงัวมีน้อง
อืมกำลังมีน้องอ่ะก็ว่าขวบ2 ขวบกว่าๆแล้ว
ใช่ขวบกว่าๆขวบสองขวบแล้ว
อืม อืม สองตัวนี่ก็คือตอนนี้วางตำแหน่งคานไว้ก่อนใช่ไหมหรือว่าเราลองนอกลองรถนะลองละ
ยังครับยังครับอาศัยคาน
คานก่อนเนาะ
ครับใส่คาน
ร้อย ร้อยรอบมันก็ไม่น้อยนะเนาะโอ้โหเอาเรื่องมัน
ใส่คานใส่เรื่อยๆครับมันเพิ่งเริ่มซ้อมอะไรประมาณนี้
ให้สองออกกำลังนะ สองออกกำลัง
ครับเอากำลังก่อน
ก็ ประมาณนี้แล้วก็วัวสวยงามก็ความเป็นมาก็ มาถึงไอ้ตัวนี้เมื่อไหร่เนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
ตัวนี้
ไอ้ตัวนี้ชื่ออะไรนะ
มันน่าจะ 3 ปีลูกหก
ลูกพุ่ง
ลูกหง
ครับ
มาตั้งแต่เมื่อไหร่ลูกหงเนี่ย
ซื้อกี่ปีแล้ว
ทราบ ลูกหกน่าจะได้3 ปีแล้วครับ
ประมาณ 3 ปีแล้ว
เหรอ
ซื้อมา3
ซื้อมาตอน นุ่มๆนะครับตอนนั้น
ซื้อมาตอนนุ่ม
เป็นวัวจากไหนเนี่ยวัวที่ไหน
เริ่มหนุ่ม บางจานครับเป็นงัวบางจานนะครับ
วัวเพชรบุรีใช่ไหม
ๆใช่
ลูกเพชรเลยพี่ลูกเกิดเพชรเลย
ลูกเพชรเลยใช่ไหม
ใช่ครับลูกเกิดเลยครับ
โอ้ลูกเกิดเพชร คอกเขาเป็นไงคอกเขา คอกบางจานอ่ะเขาเป็น
ข้อบางจานมันเป็นข้อดีครับข้อกระสวยครับข้อดีครับ
มันเป็น
สายประกวดเหมือนกันใช่ไหม
มันเป็นเหล้าแถวนั้นนะเขาอะครับ
ข้อเป็นต้นยาจะทับลูกวิ่งนะครับ
อ่า
เหรอ
ต้นยาจะวิ่ง
อ๋อเป็นสายวิ่งลานด้วยแล้วก็
ใช่ใช่วิ่งใช่ครับ
ใช่ครับไปใส่ร้าน
ลูกสายลานแล้วสายโยงด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ งั้นตัวนี้ก็ได้จะได้สายลานลูกก็ได้จะเล่น
ใช่ครับ
ลูกมันก็
ลานได้ก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับวิ่งไล่ตัวนะครับ
เหรอ
ลูก
แล้วลูกในคอกเนี่ยมีไหม
ลูกในคอกตอนนี้ท้องอยู่ครับ
ลูกเขาในคอกนะ อ๋อยังไม่ก็ได้มากี่ปีแล้วนะ
ท้องสี่แม่
ตรงนี้อายุเหรอครับ
อ่ะเอ๊ะที่ตั้งแต่ซื้อมาได้กี่ปีแล้ว
ก็ประมาณ3 ปีครับ
3 ปีครับ
อ๋อถือว่าลูกยังไม่ได้เนาะ
ใช่ครับ
แต่ที่รับ
อืม
ที่
ผสมลูกเกิดเยอะครับ
ลูกประทับ
เหรอ
ลูกเกิดเยอะครับ
ผมเปิดรับผสม
อ๋อที่ว่าไป ต้องไปผสมยังไงนะเวลา
ก็ไปก็ผสมจริงครับ
ผมผสมจริงครับ
สมจริงเลยใช่ไหม
ตามคอกเลยครับ
อ่าตามคอก
ปล่อยตามข้อกเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่
อ๋อผมคิดว่าปล่อยฝูงไม่ใช่ใช่ไหมเขาเตรียมวัวเข้าไปเรียบร้อยแล้ว
อ๋อไม่ใช่ครับผสม ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่
อืม อืมก็คือเราค่าใช้จ่ายแพงไหมพวกนี้
ก็ผมผสมทีละพันครับ
อ๋อทีละพัน
รับประกันติดนะครับ
รับประกันด้วยใช่ไหม
ใช่รับประกันด้วยครับ
อืมคือถ้าไม่ติดต้องไปผสมให้เขาใหม่อ่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ กว่าจะรู้มันติดมันนานไหม อืม
ก็จะติดก็
เออ
ยี่
โอ้ถ้า21 วันครับพี่
วัน 21วัน
21 วันใช่ไหม
ประมาณ
อื
21 22 วันเต็มที่
ม อืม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 
อันนี้เจ้าของก็จะเช็คนะ
อ๋อเจ้าของให้เจ้าของมาดูเองใช่ไหม
เจ้าของ เจ้าของตัวเมียเขาจะต้องเช็คแล้วว่างัวเขาเป็นสัตว์
อืมอืมอืม เป็นสัตว์แล้วก็โทรตามเราไปทันทีเลย
อ่าเขาจะโทรตามเรา ครับ
อืมอืม ซื้อมาตอนโตตอนโตนี่ตอนที่อยู่กับเจ้าของเดิมแล้วเขาอยู่ประกวดไหม
ผมไม่เคยนะครับ
ไม่เคยประกวดเลย
ก็ตอนซื้อมากีบยาวมาเนี่ยครับ ผมมาแต่งกีบมา
โอ้ ไม่เคยตัดไม่เคยอะไรเลย
ไม่เคยครับอยู่แต่ในคอก
<laughs> เก่งไม่ยาวเฟ้ยเลย
ครับ
โอ
นี่ผม้ไปซื้อมาก็ไปแต่งเลยอะไรเลยแต่งกีบ
แต่งคงแต่งเก็บ แล้ว พอมาแล้ว เริ่มประกวดตอนไหน
เริ่มทำตัวก่อนครับทีแรกเริ่มทำตัวว่าพอประกวดได้อย่างเงี้ยผมก็เริ่มทำตัวเริ่มแต่งตัว
อืม เริ่มแต่งตัวก็
ก็ไปประกวด
ประกวดประกวดรุ่นไหน
ประกวด
พ่อพันธุ์ครับ
พ่อพันธุ์ใช่ครับ
พ่อพันธุ์เลยใช่ไหม
ลงพ่อพันธุ์เลย
อ๋อประกวดรุ่นพ่อพันธุ์เลยเนาะว่ามันโตแล้วเนาะ
ใช่
อายุเขาประมาณเท่าไหร่ตัวนี้คิดว่า
ตัวนี้เพิ่งจะผัดฟันหมด
ถึง
ก็น่า
ปาก
ประมาณ 5-6 ปีเนาะ
จะประมาณ 5 ปี6 ปี
อ่าครับ
5 ปี 6 ปี
ได้พี่
เพิ่งจะหมดปากเพิ่งจะเริ่มนี่ครับ
ครับ
อืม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  สนามล่าสุดเป็นไง
สนามล่าสุด
ไปสนามไหน
ได้
นั่นล่าสุด
ที่ไหน
เพราะ
ที่สองครับที่สองเขาชะงุ้ม
ที่สอง
ใช่
เขาชะงุ้มใช่ไหม
เขาชะงุ้มที่สองเขาชะงุ้มครับ
อื
ใช่ ที่สอง
ม แล้ววัดฟลูได้ไปไหมสนามเพชรบุรี
ยังเลยครับไม่ได้
ยัง
ยัง
ไปเลยครับ
ยังไม่ออกเลย
แล้ว
ช่วงนี้ไม่ได้ไปเพราะว่าโดนคิวทับเยอะครับ
อ๋อมีคิว
ใช่คิวทับเยอะ
โอ้ดาราคิวเยอะ <laughs> รับผสมเลย
ครับผสมเยอะครับ
โอ้ส่วนใหญ่แถวไหนรับผสมเนี่ย
ก็ ปากท่อแยกห้วย
ของท่อ
ปากไก่ แล้วก็มา หนองกังนา บ้านไร่ดำเนินหมดเลยครับผมผสมหมดเลยครับ
โอ้เยอะเนาะ ทำไมเขาถึงมาเอาวัวเราไปผสม
เขา
ทำไม
บางคนเห็นประกวดด้วยครับ
เพราะว่าพ่อวัวมันมีเยอะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่
พ่อพันธุ์มีเยอะในราชบุรีนี่เออแล้วทำไมถึงเลือกเรา
แล้วเขา ใช่ครับ เขาว่า
ยังไง
เขาชอบอะ <laughs> เขาว่าเขาชอบ
เขามาเห็นตัวใช่ไหม
เห็นครับเขาเห็น
เห็นครับ
อ๋อมาเห็นตัวก่อน
ตัว
เห็นตอนประกวดครับ
อ่า
อ๋อมากวด
ใช่ครับ
เห็นตัวแล้วชอบลักษณะรูปร่าง
ครับ
อืม
แล้วมันค่อนข้าง ให้ลูกสวย
เขาตั้งใจเอาไปเป็นพ่อ ต้องการเอาลูกไปทำอะไรคนที่เอาเราเอาไปผสมเนี่ย
เขาอยากได้ลูก
อยากได้ลูกไปทำอะไร
มันก็ต้องท่าพี่
สองอย่างเลยใช่ไหม
ครับต้องท่า
ลานก็ได้อยากเอาลานด้วย
หลานใช่ใช่ครับ
อยากประกวดด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ อืม 3 ปีนี่ เยอะไหม ไม่
3 ปี
ถึง
3 ปีต้องมี
ไปผสมรับผสมเนี่ยเยอะไหม
50-60ครับ
เหรอ
ก็
<laughs> แกะเกือบแต่ร้อยอะ
ผมส่งทุกอาทิตย์นะครับ
อืม
เออ
อาทิตย์ก็น่าจะประมาณ4 วันนะ
4 วันก็ออกทุกโอ้ก็เกือบทุกวันเลยเนาะ
ครับบางทีผมทับบางทีทับวันละ4 ตัวนะครับ
โอ้
เนี่ยบางทีทับ
โห
ใช่ครับ
<laughs>
บางทีทับวัน4 ตัวเลย
โอ้ยลูกหงนี่ไม่เบาเว้ยเชื้อเยอะโอ้กำลังดีเลย
แต่ว่า ก็ต้องโดบอาหารพี่ทับหน่อยพี่
เออเออนั่นแหละว่าจะถามว่าด้วยการดูแลมัน การทับเยอะขนาดเนี้ย มันต้องดูแลอย่างดีนะแล้วการดูแลเป็นไงการดูแล
เพราะดูแลก็เช้าเช้าผมก็ออกล่ามหน่อยครับตรงนี้นะครับมีทุ่งหน่อย
ล่ามให้เขากินหญ้าใช่ไหม
ครับล่ามหน่อย
กินหญ้าสดนั่นเถอะ
ใช่ครับ
อืมแล้ว
แล้วก็เข้ามาก็อาบน้ำอาบน้ำแล้วก็
อาบน้ำ
เช็ดให้แห้งแล้วเข้าคอก
ก็
แล้วกินอาหารพี่ซับก็อาหารร้านซับใช่ครับ
เขากินอาหาร อ๋อ อาหารเสริมพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อของใครนะ
ของพี่ซับครับ
อ๋อของสับใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อที่ว่าเอาไปที่เขาเอาไปสนับสนุนเวลาลาน
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
ประกวดเนี่ย
ใช่ครับ
หลานสับอะเนาะ
ใช่
อืมแล้วเป็นไง
ก็
กินอาหารเขาแล้วเป็นไง
กินอาหารก็ผิวมันจะสวยครับผิวสวยแล้วก็มันค่อนข้าง
เลอ
ก็จะคึกๆด้วยพี่
เลอ
<laughs> เพราะว่าผมไปถึงผมก็ทับตลอดเลยครับ
อ๋อ
ไม่เคยที่ว่าไป ไม่เคยจะที่ว่ากลับอะไรเงี้ยคือว่าทับตลอด
คือ ไปแล้วเขามีคึกตลอดอะเขาจะไม่นิ่งเหมือนนะ
ใช่ ใช่ครับ
โอ้
ได้ทับตลอด
ก็มีฮอร์โมนพวกนี้บำรุงทางเพศเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
เออเนาะ เออแต่ก็ อืมกินอาหารของ เจ้านี้มานานเนี่ย
ก็3 ปีแล้วครับเนี่ย
กินมาสามตั้งแต่ซื้อมาเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ก็ทีแรก
อ๋อ
ผมให้กินอาหารอื่นครับ
เออเจ้าอื่นเป็นไงเจ้าอื่น
มันไม่เข้ากับมันครับพอกินแล้วมัน
เป็นไงบ้างอ่ะ
ผิวมันไม่สดนะครับ
ผิวไม่ได้
ผิวไม่สวยใช่ไหม
ผิวไม่ได้สีไม่ได้
ใช่ผิวไม่สวย
อืม
แล้วมันไม่ค่อยคึกเหมื
อืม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 
อนตอนกินอาหารที่ครับ
กินเจ้านี้รู้สึกดีใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาก็เลย <laughs> ก็คือใช้บริการมาตลอด
ดีดีครับ ใช่ครับกินตลอด
แล้วอัตราการกินก็เป็นไงบ้างกินต่อวันกินจำนวนเท่าไหร่
ผมจะมีกระป๋องประมาณนี้พี่
ประมาณกิโลได้ไหม
วันใช่วัน
อืมได้ประมาณโลนึงเช้าโล
กี่มื้อ
ผมไปกินช่วงบ่ายครับกระป๋องหนึ่ง
เช้า เช้ากับป๋องหนึ่ง
ครับ
แล้ววันละกระป๋อง
วันละกระป๋องครับ
เออ
แล้วก็ฟางแปะนะครับ
ฟางแผ่นหนึ่งตอนเช้าก็ไม่กินหญ้าสดตรงนั้นนะ
ใช่ครับ
ใช่
กินหญ้าเสร็จเข้ามา
มียาสด
จากเสร็จก็มากินอาหารแล้วกินหญ้าตอนกินฟางตอนเย็นแค่นั้นเอง
ใช่ ใช่ครับ แค่นั้น
อืม ถือว่ารูปร่างเขาโอเคไหมรูปร่างวัวถ้าเอาไปประกวดอะรูปร่างเขาลักษณะนี้
ได้พี่ตอนนี้ครับ
ได้ใช่ไหม ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วใช่ไหมไม่ต้องฟิตหุ่นอะไรอีกใช่ไหม
ใช่ครับตอนนี้ ครับครับตอนนี้กำลังสุด
กำลังสุดแล้วใช่ไหมกำลังสวยเลยใช่ไหม
กำลังสด
อืม อืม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  ก็สนามประกวดนี่ก็มีโอกาสได้จะได้ไปไหมสนาม
ก็ ว่าจะอยู่นะครับ
ป้าจ่าอยู่ใช่ไหม
ครับ
อืมทีมงานมีกี่คน ไอ้หนูนี่ก็ทีมงานเนี่ย
ใช่ครับ
นี่ชื่ออะไรนะลืมชื่อเลย
บอสครับ
บอสบอส บอสนี่จับได้ไหมเนี่ยได้อะ
ไป
เขาไม่ยุ่งเท่าไหร่เนาะหรือไง
ก็
ไม่
ยุ่งอยู่เหมือนกันนะ
ถ้าไปลานก็ถ้าเจอพ่อวัวแล้วนั้นก็เอาเรื่องอยู่
อ๋อก็คือเจอคู่ต่อสู้อ่ะเพื่อนง่ายๆเขาพร้อมจะสู้อ่ะเนาะ
ใช่ครับ เจอพ่อวัวใช่ครับ
เออมันวัวมันไม่ได้ตอนน่ะ
ครับ
มันก็เรื่องพวกนี้มันก็เห็นหน้ามันกาดแต่ชนอย่างเดียวแหละพวกนี้
ใช่ครับ
อืมเคยไปละไปสนามแหกเคยวิ่งแหก
ไม่เคยครับส่วนใหญ่อะถอยรถเข้าลาวเลยครับ
ยังใช่ไหม รอเราเลยนะ
ใช่
ใช่ครับ
อืมเจอกับ เจอสนามประกวดได้เจอกับไอ้บิ๊กไบค์ยังเดี๋ยวบิ๊กไบค์เจอบ่อยไหม
เจอเจอทุกรอบครับ <laughs> ก็
เจอทุกรอบแล้วเป็นไง
ก็
ได้ที่สองทุกรอบ
เขาได้ที่หนึ่งแล้วที่สอง
ใช่ครับ
เออ
เจอทุกรอบ
เออเหลือบิ๊กไบค์นะครับ อืมอืมอืมผิวก็สวยมันดีเนาะอยู่เนาะ อืมอาบน้ำวันละกี่ครั้ง
เช้าอาบเช้าอย่างเดียวนะครับ
เช้าวันละครั้งพอ
ใช่
อืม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  นอกจากกินอาหารก็มีบำรุงอย่างอื่นไหม
ก็มีน้ำหวานครับ
หมูหวาน
น้ำหวานเฮลบอย
น้ำหวาน
หมูหวานมีไข่
นี่ว่า กินตอนกินตอนไหนอ่ะ
ไข่มั่ง กินตอนมืดครับช่วงเย็นครับ
อืม
ก่อนมืดนะผมจะกรอก
กิน วัวไม่ได้วิ่งลานไม่ต้องกินน้ำหวานอะไรเพื่ออะไร
เอ่ มันต้องผสมอะครับพี่วัวมันต้องใช้ผสมพันธุ์อย่างเงี้ยเราก็เลยต้องอัดไข่อัดนี่ช่วยมัน
อ๋อ
ให้มัน
เรียก
นั่นหน่อย
ว่าจะกินไข่
อ๋อ
<laughs> ก็เหมือนคนได้กินไข่
ใช่ครับ
ไม่ใช่ใช่ไหมกินน้ำหวานเนี่ย
น้ำหวานไข่ด้วย
น้ำหวานไข่ด้วย
อ๋อผสมไข่ด้วยใช่ไหมน้ำหวานอ๋อ
ใช่ครับ
อืม
ผสมด้วย
แต่ไม่ต้องใส่พวกไอ้พวกเครื่องดื่มชูกำลังไม่
ไม่ต้องไม่ต้องครับ
ใส่ อ๋อมีไข่กับน้ำหวานสองอย่าง
ใช่ ไข่น้ำหวานอาหาร
อาหารเสริมสามแค่นี้เอง
แค่นั้นครับ
อืมแค่นี้เอง นะครับอืมอืมอืม นะถือว่าเป็นวัวที่ตัวที่ สวยงามอยู่ตัวหนึ่งแล้วก็เป็นพ่อพันธุ์ที่งานชุก
งาน
<laughs> งานเยอะจริงเนาะ
ใช่ครับงานเยอะ
ยอมรับว่างานเยอะจริงงานเยอะยอมรับว่างานเยอะจริงๆนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ผมไปเจอก็เขาจะผสมในคอกเขาเองอะ
ใช่
น้อยที่จะ ไปผสมข้างนอกเหมือนเราอะ อืม อืม ถ้าท่านผู้ชมที่ชมคลิปนี้นะครับไปได้ถึง ไกลสุดแค่ไหน
ผมไปหมดนะครับถ้าติดต่อมาผมไป
ถ้าติดต่อมา สมมติประจวบ แถวกุยแถวเนี่ยมี
ได้ได้ถ้าให้พวกค่าน้ำมันผมไปหมดอ่ะ
คิดค่าน้ำมันอย่างเดียวคิดค่าน้ำมันและคิดค่าเชื้อ
ใช่ครับ ค่าทับใช่ครับ
ค่าทับค่าทับค่าทับ1,000ก็ค่าน้ำมันก็อีกต่างหากนะ
ใช่ครับ
ใช่
ค่าออกกำลังออกให้
ใช่ถ้า
สมมติว่าค่าน้ำมันไปจากนี่ไปกุย500ก็ทับ1,100ก็เป็น 1,500 ก็ประมาณนี้นะ
ครับ ถ้าไกลหน่อยครับ
ครับก็ถ้าท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้สนใจที่อยากได้ลูกหงส์เนาะ
ครับ
ลูกหงส์ซึ่งอยู่ที่พิกุลทองเนี่ยอยากไปผสม เป็นสายลานก็ได้
ใส่ร้านก็ได้ใส่ประกวดก็ได้
สายลานได้สายประกวดก็ได้นะครับติดต่อที่
เด่นครับ
เด่นนะครับเบอร์โทร
098
098
863
863
2071ครับ
2071 นะครับนะครับตรงนี้นะครับถ้าสนใจก็
ครับ
พร้อมตลอดติดต่อมาได้เลย
พร้อมตลอดครับ ครับเวลาไหนก็ได้ครับ
เวลาไหนก็ได้กลางคืนก็ได้
<laughs> ได้ครับ
ไปหมดทุกเวลา ครับก็ประมาณนี้นะครับ
ครับผม
สายนี้ทางช่องตลอนเที่ยวทั่วไทย นะครับก็ต้องขอขอบคุณเด่นนะครับ บอสแล้วก็อีกคนนึง
แบงค์ครับ
แบงค์ครับ
แบงค์นะครับที่มานั่งพูดคุยกัน
ครับ
นะครับซึ่งเป็นทีมงานของเด่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ